สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะกลับมาแล้วอีกครั้งหนึ่งเนาะก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกับเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ เป็นช่องที่ทุกคน คอยดูกันอยู่เนาะก็ขอให้สู้ๆเพื่อความร่ำรวยของเรานะคะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัว9ฐานรายมือโงเฮงนะคะเป็นศาสตร์วิชาที่บอกได้เลยว่าแม่นมากๆนะคะ เพราะว่าใช้ประสบการณ์ของอาจารย์ต่ายเนี่ยร่วม 18 ปีแห่งความหลัง <laughs> โม้ไปนะคะ ก็เป็นศาสตร์ที่อาจารย์คิดค้นเอาหลักของโหราศาสตร์จับใส่เนาะประมาณนั้น แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอาจารย์ได้คลิปมาใหม่ๆ คลิป เคล็ดลับนะประมาณนั้น ซึ่งทำให้อาจารย์ฟันทงพองพอง นะคะ อย่างรอบที่แล้วอาจารย์ฟัน1ใช่ไหมรอบนี้ฟันอะไรไปดูนะคะ ประมาณนั้นเราก็เอาตัวเลขเนี่ยไปจับนะคะเราก็จะรวยนะคะเยี่ยงนั้นเลยเนาะนะคะ ค่าเรียนแล้วก็สูตร1สูตรชู2สูตร1นะคะ ค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทนะคะ ท่านใดอยากเรียนก็เข้ามาเรียนเนาะลงทุนแค่ 3,000 กว่าบาท แต่กำไรถึง 20,000 กว่าบาท เอาไหมเอาไหมเอาก็เข้ามานะคะ ประมาณนั้นแล้วก็ ในศาสตร์ของเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายนะคะ บางท่านบอกว่าโอ้โหอาจารย์โหราศาสตร์ไม่รู้เรื่องเลยแกเราไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เอาตัวเลขไปเลยเน้นๆไป เน้นๆไป รอบนี้2,999 จัดโปรโมชั่นนะคะ แจกสูตร ปฏิทินของปี 68 ให้ฟรีเป็นไฟล์ภาพนะคะ เป็นภาพไปเนาะนะคะนะเรามาดูสถิติย้อนหลังกัน รอบของวันที่ 16 ตุลาคม เดี๋ยวประมาณสิ้นปีแล้วอาจารย์จะมานับให้ดูนะคะว่าเราเข้ากี่งวดนะคะ อันนี้เป็นการคิดล่วงหน้าก่อนวันหวยออก 1 ปีกว่า <laughs> ต้องกว่าด้วยนะ เพราะเราออกประมาณช่วงเดือน กันยาสิงหากันยานะคะ ประมาณนั้นเนาะรอบเดือนวันที่ 16 ตุลาคมนะคะจันเน้น 6 ออก 1661 ค่ะ นะแต่ว่าอยากโอ้อาจารย์มันเยอะอ่ะอาจารย์ก็เน้นเลขมีเลขเน้นกับเลขกันนะแต่ถ้าอยากได้น้อยๆก็ต้องเข้า VIP นะคะ จะได้เลขน้อยๆเนอะนะคะ ติดต่ออาจารย์ได้ยังไงนี่ค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะเดี๋ยวจ้ะ เนาะแล้วก็ ก่อนอื่นก็คงต้องขอแสดงความดีใจกับกลุ่มของ VIP ค่ะรอบนี้นะคะให้ 61 ร่างตรงๆเลยค่ะนะคะอาจารย์จะเน้นล่าง4ตัวกัน4ตัวแล้ว 61 อยู่ในเลขเน้นและเราสังเกตดูนะคะว่าเลขโดยส่วนใหญ่ที่อาจารย์ให้จะเป็นเลขเน้นล้วนๆเพราะคัดแล้วค่ะคัดแล้วนะคะอยากได้ก็ มานะคะเยี่ยงนั้นเลยเนาะรอบนี้61ตรงๆนะคะประมาณนี้เรามาดูสถิติกันค่ะว่าเป็นอย่างไรอ๋อราศีไหนจะถูกหวยนะคะอยู่ในราศีกุมค่ะอาจารย์ให้16ออก61แล้วก็ราศีมังกรให้53ออกทกส53ค่ะนะจ๊ะอ่ะต่อไปค่ะเรามาดูเลขกัน รอบนี้นะคะเลขสรุปว่ารวยค่ะสรุปว่ารวยค่ะอาจารย์ฟันที่เลข1นะคะอาจารย์ให้1 2 3เป็นเลขวิ่งเนาะเลขออกกำลังกาย1 2 3นะคะใน3ตัวจะมา1ตัว2ตัวหรือ3ตัวนะคะแต่อาจารย์ฟันที่1ค่ะออกอะไร61ค่ะอาจารย์ได้ทำสถิติแล้วบอกได้เลยนะคะว่าเข้าค่ะ นะเข้าทุกงวดค่ะนะคะพอเรามาดู งวดเอ้ยไม่ใช่ค่ะมันเอาของนั้นเนาะโอเค ต่อไปค่ะ เอาอะไรดีอ่ะ เอาเลขดับดีกว่าเนาะเลขดับอันนี้พิมพ์ทางด้านนี้ เดี๋ยวงงเลขดับบนค่ะเลขดับบนนะคะรอบนี้ออก96สแกนดูกันค่ะตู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 นั่นดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะเยี่ยงนี้เนาะนะคะรอบนี้จะออกอะไรก็ตามคลิปไปดูเลยนะคะสำหรับเลขดับร่างค่ะอาจารย์ให้ เลขดับร่างออก61เราสแกนดูกันเนาะตุ๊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  ตุ๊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 นะคะเลขของเราเอาอยู่อีกแล้วดับล่างค่ะนะคะซึ่งบอกได้เลยว่าเลขดับของเราอ่ะแม่นมากนะ แม่นมากนะเพราะยังไม่หลุดนะหลุดน้อยมากปีหนึ่งอาจจะหลุดแค่ครั้งหรือ2ครั้งไม่มีเกินนี้นะคะประมาณนี้เลยจริงๆนะคะนะ ทักษาพารวยค่ะไม่เคยพาจนนี่ทักษาพารวยค่ะไม่เคยพาจนนะในวันอาทิตย์อาจารย์ให้16ออก61และ วันศุกร์ค่ะให้69ออก96ค่ะธกส30ค่ะ นะคะ รอบนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปเลยนะจ๊ะต่อไปค่ะ เลขพ่วงเพชรเนาะออก16นะคะ ไปอย่างว่องไววิท แล้วก็เลขเทวดานะคะเลขเทวดาของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเนาะนะคะรอบนี้ไม่เข้าแต่เข้าเลข1ตัวเดียวนะคะประมาณนั้น ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย4งวดเนี่ยยังไม่หลุดนะเพิ่งมาหลุดงวดนี้นะคะอ่ะรอบนี้จะออกอะไรจะเข้าไหมตามไปดูค่ะแต่อาจารย์มองแล้วน่าจะเข้า ต่อไปค่ะเลข อะไรกันเลขเด็ดตาทิพย์นี่เดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อน เลขเด็ดตาทิพย์เนาะ เลขเด็ดตาทิพย์งวดนี้นะคะ อาจารย์ให้เด่น1ค่ะนะคะ1อะไร1661ค่ะนะจ๊ะ นะพอเราได้เหล็กแล้วปุ๊บเราจับคู่ปุ๊บมันจะได้ทั้งหมด15คู่ก็คือ16อันนี้นะคะ จับคู่ให้ดูเพราะว่าพอจับคู่ก็ไม่เข้าใจแล้วก็หาว่าอาจารย์ให้เลข10ตัวจะไม่ได้ให้10ตัวอาจารย์ให้15ชุด <laughs> หนักเข้าไปอีกนะจ๊ะ โน้ประมาณนี้ ต่อไปค่ะ ต่อไปเนาะ งวดนี้อาจารย์ให้อะไรนะคะอาจารย์ให้เด่นเลขเด่นนะคะ385 385เลขวิน6401 6401วิธีจับคู่ค่ะ38 35 36 34 30แล้วก็31ค่ะ8อะไร85 83เอ๊ะขอโทษค่ะ85 86 84 80แล้วก็81ค่ะอันนี้เลขทะเบียนอาจารย์นะเนี่ย385พ <laughs> ยายามเอาโยง <laughs> เลข5ค่ะ5อะไร56 54 50 51ค่ะนะจ๊ะแคปหน้าจอไว้1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคขออนุญาตวางเนาะพอเราจับได้แล้วอาจารย์ก็จับคู่ให้เดี๋ยวคนจะไม่รู้เรื่องอีกนะคะก็จับคู่ให้ก็ทั้งหมด15คู่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15จากหน้ากระดานนั้นอาจารย์จับเป็นคู่ให้เป็นแบบนี้ค่ะ จะเห็นไหมเนาะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารอบนี้ตัวไหนจะเข้านี่ตัวไหนจะมาวิน <laughs> นะคะลองดูกันเนาะ โอเคค่ะจบไปแล้วค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆเฮงๆพอเราได้ดาวเด่นเราก็เอาดาวเด่นเนี่ยมาจับในตาราง3ตัวเพราะว่าบางคนบอก2ตัวมันไม่อิ่มอาจารย์ขอ3ตัวจะได้เยอะๆอ่ะก็ใช้ตารางนี้เลยนะคะสูตร1เราจะมีด้วยกัน2สูตรนะคะสูตร1จะเป็นแนวตั้งสูตร2จะเป็นแนวนอนนะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรสูตร1สูตร2 <coughs> สูตร1ปัญหาไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะแต่ถ้าเป็นสูตร2ไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่นะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะนะคะแต่ว่าสูตร1ข้อดีของมันค่ะนะคะตัวเลขมันน้อยจะเลยเชียร์ให้เล่นสูตร1แล้วเลขเบิ้ลเลขหามไม่ค่อยมาหรอกมาน้อยกว่าเลขปกติดังนั้นดูสูตร1จะคุ้มกว่านะจ๊ะ พอเราได้แล้วเราก็มาเล่นเนาะถ้าไม่เข้าใจวิธีการใช้สูตรก็เข้ามาเรียนค่ะค่าเรียน 2,000 บาทเนาะแล้วก็ สมาชิกท่านไหนอยากจะเข้า VP นะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีค่ะไหมเศรษฐีจะมีความดีของมันก็คือตัวเลขขึ้นนะคะสามารถเอาไปเสี่ยงโชคได้เนาะนะคะแล้วก็ Tiger Eye ค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะหรือหินถูกหวยค่ะแม่เล่นหวยไม่เคยถูกเลยเอาไปกระตุ้นโชคลาภหน่อยนะคะหินถูกหวยแล้วก็ตรงกลางมีภัยร้ายหมายถึงกับ หินดูดทรัพย์ดูดเงินดูดทองนะคะหรือ Tiger หินหยกน้ำผึ้งนะคะหมายถึงเรื่องของการเงินหมุนเวียนและโชคลาภนะคะอยากได้อะไรก็ทักกันเข้ามาค่ะนะคะ1เส้นจะได้ VP 5 งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้ <coughs> สูตร1ฟรี1สูตรแต่ถ้าเป็น3เส้นจะได้ VP ของอาจารย์ตาย20 งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้สูตร1และสูตร2ฟรีค่ะนะจ๊ะ อยากได้อย่างไหนเข้ามาเลยค่ะทักอาจารย์ต่ายหมายเลขนี้เลยเนาะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ ท่านอยากจะเข้า VP นะคะก็พิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์ส่งรูปไปให้แล้วไปพิจารณาเรื่องเอาว่าชอบแบบไหนหรือถ้าท่านอยากจะ เรียนนะคะเรียนวิชาไหนว่าไปอยากเรียนสูตรหนึ่งอยากเรียนดาวนำโชคอยากเรียนโหราศาสตร์อะไรก็ว่าไปพิมพ์คำว่าเรียนอะไรก็ว่าไปเนาะหรือถ้าท่านอยากสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะทำบุญอาจารย์ตายนะคะตอนนี้มีงานวันที่1พฤศจิกายนนะคะที่วัดเขากวดจังหวัดราชบุรีนะคะสร้างหลวงปู่ทวดกับ หลวงปู่ทวดนี้จะใกล้จะประกอบร่างแล้วนะเหลืออีกนิดนึงนะคะขาดปัจจัย <laughs> เพราะองค์สูงมากเลย14 เมตรอ่ะ14 เมตรนักตัก10 เมตรนะคะใหญ่แล้วก็ หลวงพ่อโสธรอีกนะคะเหมือนกันเลยนะ14 เมตรสูง14 เมตรกว้าง10 เมตรนะคะเป็นเนื้อทองหลวง <laughs> เนื้อทองเหลืองล้วนๆค่ะอยากร่วมบุญก็เข้ามากันนะคะประมาณนี้ก็ร่วมบุญกันเนาะจะได้เป็นกอบเป็นกำจะได้ สร้างสรรค์เสร็จสักทีแล้วเดี๋ยวใกล้เมื่อไหร่จันจะถ่ายรูปส่งไปให้ดูนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะอยากทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญนะคะเดี๋ยวจันส่งไปให้แล้วก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆค่ะขอให้ทุกคนรวยรวยไม่รวยไม่เลิกนะคะที่สำคัญ อยากได้อะไรพิมพ์มาแล้วกันนะคะที่หมายเลขนี้นะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID ไลน์อยากได้อะไรอยากเป็นอะไร ถามได้เลยนะคะหรือจะให้เช็คเบอร์โทรศัพท์ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้เป็นยังไงดีไหมก็ทักเข้ามาได้วันนี้ใช้เวลาเยอะละอาจจะต้องบ๊ายบายนะคะแต่ก่อนจะไปอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดยิ่งยิ่งยิ่งนะคะเพื่อเป็นการ เตือนว่าพวกเรามาแล้วนะคะบางคนเจอคลิปหน้าไม่เจอคลิปนี้จะได้สะดวกกันด้วยนะคะทั้งสองฝ่ายเลยวันนี้สวีดัสสวัสดีขอให้ทุกคนโชคดีรวยรวยเฮงเฮงนะคะรอบนี้ขอให้ปังไปอีกนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะสุขภาพแข็งแรงด้วยวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย